สมองของถังซานประมวลผลอย่างรวดเร็วบวกกับภาพลวงตาที่ปรากฏขึ้นในตอนแรกถังซานก็ค่อยๆเข้าใจสิ่งที่เขาเห็นน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนที่เชียนเล่นเสี่ยวสืบทอดตำแหน่งทูตสวรรค์และในตอนนี้ที่ถังซานอยู่น่าจะอยู่ลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเชียนเล่นเสี่ยวแต่ทำไมเขาจึงมาปรากฏตัวในจิตใต้สำนึกของเชียนเล่นเสี่ยวหรือว่าตัวเขาคือบททดสอบของเชียนเล่นเสี่ยวยังไม่ทันที่ถังซานจะคิดอะไรต่อไปเชียนเล่นเสี่ยวที่อยู่ตรงหน้าเขาได้เดินไปถึงหน้าของเขาอีกคนหนึ่งเชียนเล่นเสี่ยวดูเหมือนจะกระโจนลงไปในอ้อมกอดของถังซานอย่างไม่ลังเลและถังซานคนนั้นก็พลิกตัวเชียนเล่นเสี่ยวทำให้ทั้งคู่กอดกันอย่างแนบแน่นในตอนนี้ทุกสิ่งตรงหน้าก็ยิ่งดูลวงตาจู่ๆถังซานก็พบว่าจิตใต้สำนึกของเขากลับคืนมาอีกครั้งและในตอนที่เขาสะดุ้งเบาๆนั่นเองทันใดนั้นคนผู้หนึ่งก็โผล่เข้ามาสู่อ้อมกอดของเขาผมยาวสีทองผิวสวัยไม่ใช่เหรอฉากที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันเหมือนกับตอนที่เชียนเล่นเสี่ยวเพิ่งกระโจนเข้าสู่อ้อมกอดของถังซานไม่มีผิดเขาเทพสมุทรเกาะเทพสมุทรวิหารเทพสมุทรร่างของหกประหลาดสื่อไหลเคอร์ที่ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองต่างจ้องมองไปยังฉากของการสืบทอดในอีกโลกหนึ่งอย่างตกตะลึงแววตาของเสี่ยวอู่นิ่งงันไปแล้วหยาดน้ำตาค่อยๆไหลลินบนใบหน้าของเธอแม้เธอจะไม่ได้เอ่ยถ้อยคำใดออกมาแต่เธอนั้นหายใจติดขัดด้วยความปวดใจเมื่อเห็นร่างของถังซานเข้าไปพัวพันกับหญิงอื่นแม้ว่านั่นจะเป็นเพียงภาพลวงตาเสี่ยวอู่ก็ไม่อาจทำใจยอมรับได้เสี่ยวอู่กล่าวขึ้นพี่อย่าบอกนะว่าจริงๆแล้วในตอนนี้เสี่ยวอู่รู้สึกไร้เรี่ยวแรงเธอสามารถอุทิศชีวิตเพื่อช่วยถังซานเมื่อเห็นเขาตกอยู่ในอันตรายแต่เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ตรงหน้านี้เสี่ยวอู่กลับไม่อาจทำอะไรได้เลยแต่ในเวลาต่อมาใต้มู่ไปอ้าวซือคามาหงจิ้นต่างเบิกตามองไปยังฉากการสืบทอดนั้นอย่างไม่เชื่อสายตาเสี่ยวซานซานเอ๋อพี่ซานถังซานยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเงียบๆเขาไม่ขยับเขยื้อนเขาเอ่ยออกมาประโยคเดียวด้วยความเย็นชาใส่หัวไปเชียนเล่นเสี่ยวหยุดการกระทำของเธอน้ำตาไหลพรากเธอแหงนหน้า มองไปยังถังซานด้วยความเศร้าหมองเชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นเพราะอะไรถังซานตอบกลับเพราะเจ้าไม่ใช่นางร่างกายของข้าเป็นของเสี่ยวอู่เสียงระเบิดดังกึกก้องร่างของเชียนเล่นเสี่ยวกลายเป็นเปลวเพลิงสีทองระเบิดออกในทันทีลุกโชนอยู่ตรงหน้าถังซานทำให้ภาพลวงตาและทุกสิ่งตรงหน้ามอดไหม้จนหมดสิ้นถูกต้องความปรารถนาเป็นอุปสรรคที่ลูกผู้ชายข้ามผ่านได้ยากยิ่งเมื่อภาพลวงตาปรากฏขึ้นใจของเขาเอาแต่คิดถึงคำสี่คำอย่างเงียบๆนั่นไม่ใช่ข้าใช่แล้วเชียนเล่นเสี่ยวไม่ใช่เสี่ยวอู่ไม่ใช่คนรักของตนต่อให้ความปรารถนาจะแรงกล้าเพียงใดก็ไม่อาจเทียบได้กับความรักที่ถังซานมีต่อเสี่ยวอู่ในวินาทีสุดท้ายถังซานก็ตื่นขึ้นดึงสติตัวเองกลับมาอีกครั้งในวิหารเทพสมุทรเสี่ยวอู่กำลังสะอื้นให้หัวใจของเธอกำลังสั่นสะท้านจิตวิญญาณก็กำลังสั่นสะท้านเธอพึมพำอยู่อย่างซ้ำๆพี่พี่กลับสู่สภาวะปกติกระดูกแขนซ้ายลอยอยู่บนแท่นวงกลมที่7ท่ามกลางคลื่นสีทองที่หล่อเลี้ยงอยู่นั้นกลายเป็นรูปร่างของราชาวานอนไททันแม้ว่าตัวของมันจะเล็กลงมากแต่ตอนนี้ราชาวานอนไททันกลายเป็นสีทองไปโดยสิ้นเชิงจ้องมองไปยังถังซานแววตาของเอ้อหมิงมีเพียงความอ่อนโยนผ่านไปแล้ว7ใน8ด่านมือขวาของถังซานล้วงเข้าไปในกระเป๋าสมบัติสารพัดนึกไข่มุกวานสีทองนุ่มๆยุ่นๆก็ปรากฏขึ้นในมือของถังซานถังซานยังไม่ลืมสิ่งที่เทพสมุทรเคยบอกกับเขาการผ่านด่านที่8นี้ไข่มุกวานจะมีบทบาทสำคัญอย่างคาดไม่ถึงเมื่อมาถึงขั้นนี้ถังซานอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาความยินดีความโกรธความเศร้าความกลัวความรักความเกลียดความปรารถนา7อารมณ์ได้ผ่านไปแล้วหากไม่ใช่เพราะหัวใจสมุทรแตกสลายตัวเขาคงจะสำเร็จการสืบทอดตำแหน่งเทพสมุทรไปแล้วและสิ่งที่เขาต้องทำตรงหน้านี้เป็นสิ่งที่เขาอยากทำที่สุดนั่นคือปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์ให้กับตีศูนย์เทพสมุทรอีกครั้งแท่นที่8ลอยอยู่ตรงหน้าถังซานยังมีตีศูนย์สีดำสนิทที่ลอยเข้ามาพร้อมกันตีศูนย์เทพสมุทรดูเหมือนจะเต็มไปด้วยออร่าอันลึกล้ำเพียงแต่โพรงตรงกลางนั้นทำให้ถังซานรู้สึกปวดใจถังซานกดไข่มุกวานอันอ่อนนุ่มนั้นอย่างระมัดระวังถอดสะพาน24แสงจันทร์ที่คาดอยู่เอวเขาออกและเทสมองวานออกไปมากกว่า1ลูกบาศก์เมตรโดยไม่หลงเหลือไว้สำรองหยิบขึ้นมาก้อนหนึ่งบีบมันลงบนไข่มุกวานในโพรงบนตีศูนย์เทพสมุทรจากนั้นเขาค่อยๆปักตีศูนย์ลงบนกองสมองวานนั้น แสงสีฟ้าเจิดจ้าเปล่งออกจากตาตีศูนย์บนหน้าผากของถังซานแสงสีฟ้าอย่างแรงกล้าสาดส่องลงบนตีศูนย์เทพสมุทรปลดปล่อยพลังจิตออกมาโดยไม่สงวนไว้ไม่ได้ใช้ทักษะใดๆถังซานเพียงแค่จ้องมองอย่างจดจ่ออยู่ที่ตีศูนย์เทพสมุทรและปล่อยแสงเทพสมุทรของตัวเองอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนใจของเขามีเพียงเสียงเรียกร้องอย่างจริงใจถังซานกล่าวขึ้นกลับมาเถอะคู่หูของข้าแม้ต้องแลกด้วยพลังทั้งหมดของถังซานถังซานต้องทำให้เจ้ากลับคืนมาแสงเทพสมุทรยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นตีศูนย์สีดำสนิทได้ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีฟ้านั้นแล้วสมองของราชาวานปีศาจก็ค่อยๆกลายเป็นสีฟ้าหลอมรวมเข้ากับตีศูนย์อย่างช้าๆไข่มุกวานเม็ดนั้นก็ผสานเข้ากับสมองวานและฝังลงไปในโพรงนั้นอย่างแท้จริงค่อยๆดูดซับแสงเทพสมุทรของถังซานเวลาผ่านไปวินาทีต่อวินาทีร่างของถังซานกำลังสั่นสะท้านสีหน้าขาวซีดราวกับหิมะตาตีศูนย์บนหน้าผากก็ยิ่งจืดจางลงแต่เขายังคงกัดฟันทนไม่ว่าอย่างไรก็ไม่หยุดปล่อยแสงเทพสมุทรในตอนนี้เองจู่ๆแท่นที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของถังซานก็ค่อยๆสว่างขึ้นเดิมทีแท่นเล็กๆทั้ง8ที่ลายล้อมอยู่รอบแท่นตรงกลางนอกเหนือจากแท่นที่8ที่ลอยมาอยู่ตรงหน้าถังซานตัวแทนของแท่นการทดสอบ7อารมณ์ค่อยๆหมุนวนอยู่รอบๆร่างของเขาหมอกสีทองที่อยู่บนแท่นแต่ละแท่นเริ่มกลายเป็นสีทองอย่างรุนแรงทำให้ทุกสิ่งที่อยู่รอบถังซานสว่างไสวยิ่งขึ้นสิ่งแรกที่เคลื่อนไหวคือขาแมงมุม8หอกที่เข้าสู่ระดับเทพและด้วยความพยายามของถังซานทำให้มันกลายเป็น8ปีกเทพสมุทรถังซานรู้สึกว่าพลังงานมหาศาลกำลังหลอมรวมเข้ากับร่างกายของตนอย่างบ้าคลั่งบนแผ่นหลังของเขาปีกขนาดยักษ์8ปีกแต่ละปีกเชื่อมต่อกับซี่โครง8ซี่ของเขาและเป็นตำแหน่งเดิมของขาแมงมุม8หอกปีกสีฟ้าทองกางออกพลังงานมหาศาลนั้นมาจากปีกทั้ง8ที่ดูดซับพลังงานจากผืนทะเลสีทองเมื่อแสงเทพสมุทรส่องแสงแรงกล้าขึ้นอีกครั้งภายใต้แสงที่สาดส่องลงมาตีศูนย์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยลวดลายบนตีศูนย์ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองหม่นและไข่มุกวานเม็ดนั้นก็เริ่มโปร่งใสขึ้นพลังงาน1 ใน 3จากสมองวานถูกดูดซับเข้าสู่ตีศูนย์พลังงานมหาศาลที่เข้าสู่ร่างกายทำให้ร่างกายรู้สึกแข็งแกร่งสายตาอันแน่วแน่ของถังซานก็เฉียบคมมากขึ้นรูม่านตาของเขา เริ่มกลายเป็นสีฟ้าทองและแผ่ไปทั่วทั้งดวงตาของเขาอย่างรวดเร็วประกายแสงสีฟ้าทองประสานเข้ากับปีกเทพสมุทรทั้ง8แท่นที่นำพาปีกนั้นเข้ามาก็สลายไปด้านบนศีรษะของถังซานแท่นที่2ที่บรรจุกระดูกแขนขวาของวัวอสรพิษมรกตก็ลอยขึ้นด้านบนศีรษะของถังซานเสียงมังกรคำรามดังก้องไปทั่วฟ้าด้วยเสียงที่คมชัดและทรงพลังมังกรคามพุ่งออกจากขอบเขตของแท่นวงกลมทะยานขึ้นสู่ฟ้าขณะที่ร่างของมันกำลังโบยบินอยู่ในอากาศทิ้งร่องรอยของน้ำทะเลไว้เป็นทางยาวและมันก็ค่อยๆเปลี่ยนจากสีครามกลายเป็นมังกรยักษ์สีฟ้าทองมังกรยักษ์ตัวนั้นทะยานขึ้นสูงเกินกว่าจะมองเห็นทันใดนั้นมันก็หันกลับมาทั่วทั้งผืนทะเลสีทองก็เดือดพล่านอีกครั้งเสียงมังกรคำรามดังขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดประกายแสงสว่างวาบมังกรยักษ์หดเล็กลงในพริบตาแรงดูดอย่างรุนแรงดึงแขนขวาของถังซานขึ้นมังกรยักษ์สีฟ้าทองที่หดตัวหมุนวนรอบแขนของถังซานความรู้สึกร้อนระอุทำให้ใจของถังซานร้อนรุ่มอีกครั้งความรู้สึกถึงพละกำลังที่ไม่เคยมีมาก่อนแทรกซึมเข้ามาทันทีถังซานรู้สึกราวกับว่าแขนขวาของเขาถูกล้อมรวมเข้าด้วยกันผิวหนังทุกตารางนิ้วรู้สึกถึงความสุขอย่างไม่เคยมีมาก่อนตั้งแต่ปลายนิ้วลามไปถึงหัวไหล่ท่ามกลางพลังงานที่พุ่งพล่านเสียงระเบิดจากการแตกหักดังขึ้นเกาะสีฟ้าทองก่อตัวขึ้นเงียบๆภายใต้แสงอันเจิดจ้าด้านบนหัวไหล่มีหัวมังกรยื่นออกมารูปลักษณ์ไม่หวือหวาให้ความรู้สึกสง่างามเกาะไหล่ยื่นลงมาชุดเกาะลายเกล็ดมังกรอันประณีตห่อหุ้มไปทั่วทั้งแขนขวาของถังซานขอบมุมแหลมคมไม่เว้นแม้แต่ฝ่ามือและนิ้วมือมันเข้ากันได้ดีกับกล้ามเนื้อแขนของถังซานแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดและไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของถังซานแม้แต่น้อยตรงกลางฝ่ามือขวาของเขายังปรากฏอัญมณีสีฟ้าทองแรงดึงดูดอย่างรุนแรงระเบิดออกมาจากอัญมณีสูบน้ำทะเลสีทองเข้าสู่ภายในด้วยการสนับสนุนของแปดปีกเทพสมุทรและเกาะแขนขวาอันแข็งแกร่งถังซานรู้สึกว่าการเผาผลาญและการฟื้นตัวของเทพสมุทรนั้นสามารถรักษาความสมดุลไว้ได้แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นดูเหมือนอิทธิพลจากความแน่วแน่ของถังซานแท่นวงกลมเหล่านั้นลอยเข้ามาทีละอันถัดจากกระดูกแขนขวาของวัวอสรพิษมรกตบนแท่นที่สองนั่นคือกระดูกขาขวา จักรพรรดิเงินคามของถังซานหญ้าเงินคามประกายแวววาวลอยลงมาใบหญ้าแต่ละใบกลายเป็นลำแสงพันเกี่ยวเขียวคดจากปลายเท้าของถังซานขึ้นไปหยุดที่ต้นขาขวาของถังซานท่ามกลางเสียงแตกดังก้องถังซานรู้สึกว่าขาขวาของเขาแน่นตึงความรู้สึกทรงพลังแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาพลังงานอันอ่อนโยนผันผวนขึ้นทันทีเกาะสีฟ้าทองที่มาพร้อมกับความสดใสแผ่วพราวของหญ้าเงินคามประสานเข้ากับขาขวาของถังซานบนเกาะขาขวาดูเหมือนกับปีกเทพสมุทรปกคลุมไปด้วยลวดลายเกี่ยวเมฆปกป้องทุกตารางนิ้วของถังซานไว้ภายในแท่นที่3จางหายไปพร้อมกับเกาะขาขวาล้อมรวมเข้ากันแท่นที่4ปรากฏตามมาเงาอวตารของราชาวานปีศาจวานเพชฌฆาตกระพริบและหายไปกระแทกเข้าไปยังขาซ้ายของถังซานอย่างแรงทันใดนั้นขาซ้ายของถังซานก็รู้สึกถึงความเหน็บหนาวมีเกาะขาซ้ายที่ดูเหมือนเกาะขาขวาปรากฏขึ้นแล้วมีจุดแตกต่างกันเพียงอย่างเดียวคือมีวงรัศมีจางๆที่ด้านหน้าของขาซ้ายรัศมีที่ดูราวกับใบมีดคมกริบเห็นได้ชัดว่านี่เกี่ยวข้องกับทักษะขวานปีศาจวานเพชฌฆาตเมื่อการสร้างเกาะกระดูกขาซ้ายของราชาวานปีศาจวานเพชฌฆาตบนแท่นที่4เสร็จสิ้นประสานเข้ากับร่างของถังซานสิ่งที่ปรากฏตามมากับไม่ใช่แท่นที่5ที่บรรจุกระดูกกะโหลกศีรษะแต่ที่ลอยเข้ามากลับเป็นแท่นที่7ที่บรรจุกระดูกแขนซ้ายของราชาวานอนไททันท่ามกลางเสียงแตกดังก้องกระดูกวิญญาณแขนซ้ายที่หนาและเต็มไปด้วยเหลี่ยมมุมก็ประสานเข้ามากระดูกแขนขาเสร็จสมบูรณ์บวกกับ8ปีกเทพสมุทรบนแผ่นหลังของถังซานผืนทะเลสีทองโดยรอบแท่นวงกลมเดือดพล่านน้ำทะเลโดยรอบแท่นวงกลมพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้ากลายเป็นวังน้ำวนสีทองขนาดยักษ์หมุนวนอยู่รอบแท่นวงกลมพลังงานมหาศาลของเทพสมุทรหลั่งไหลเข้าสู่ร่างของถังซานอย่างบ้าคลั่งราวกับมันกำลังสร้างเขาขึ้นมาใหม่สร้างความเปลี่ยนแปลงขึ้นในทุกส่วนของร่างกายเขาจากนั้นแท่นที่6ก็ลอยเข้ามาแทบจะทันทีจิตวิญญาณที่แตกสลายและหลอมรวมเข้ากับกระดูกลำตัวของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้าและล่วงหล่นลงมาในตอนที่มันอยู่บนฟ้า เดิมทีกระดูกวิญญาณสีม่วงได้กลายเป็นเกาะลำตัวสีฟ้าทองเกาะลำตัวที่ดูแพรวๆเป็นอย่างมากเชื่อมต่อกับชายกระโปรงลบกว่า100กีบล่วงหล่นลงมาท่ามกลางเสียงระเบิดดังสนั่นความรู้สึกอิ่มเอมกระจายจากทุกซอกมุมเข้าสู่ร่างกายของถังซานผมของเขายาวออกไปจนถึงบั้นเอวของเขา อย่างรวดเร็วผมของเขาไม่ใช่สีทองมีเพียงสีน้ำเงินเข้มดุจทะเลลึกไหลที่สิ้นสุดผมสีน้ำเงินยาวผิวสวัยไปตามสายลมชุดเกาะห่อหุ้มร่างของถังซานไว้ภายในอย่างสมบูรณ์เกาะลำตัวที่สร้างขึ้นจากกระดูกของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกดูงดงามเป็นอย่างยิ่งตรงกลางของหน้าอกมีอัญมณีรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าน้ำทะเลขนาดใหญ่กว่ากำปั้นฝังอยู่ระหว่างหน้าอกและเอวทันทีที่ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แท่นที่5ที่ไม่เคยเคลื่อนที่ไปไหน ก็ลอยขึ้นมันไม่ได้ลอยมาบนศีรษะของถังซานแต่ลอยมาอยู่ด้านบนแท่นที่8ที่บรรจุตีศูนย์เทพสมุทรของถังซานกระดูกวิญญาณกะโหลกศีรษะลอยขึ้นกระดูกกะโหลกศีรษะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงแสงสีฟ้าทองสว่างพร่างพราวตีศูนย์เทพสมุทรที่หดเล็กลงปรากฏขึ้นแล้วเชื่อมต่อเป็นห่วงวงกลมก่อตัวเป็นห่วงตีศูนย์คาดศีรษะสีฟ้าทองตรงกลางของห่วงคาดศีรษะเป็นร่องรูปตีศูนย์เล็กๆมันลอยผิวและหล่นลงบนศีรษะของถังซานทันใดนั้นแสงสีฟ้าทองอันเจิดจ้าก็ระเบิดออกตีศูนย์เทพสมุทรตรงหน้าถังซานที่อาบแสงเทพสมุทรอยู่นั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่สีดำสนิทอีกต่อไปลวดลายอาคมสีทองที่ครั้งหนึ่งเคยนำมาซึ่งพลังเทพสมุทรอันศักดิ์สิทธิ์เปล่งประกายขึ้นอย่างสมบูรณ์สีทองอย่างแรงกล้าประสานเข้ากับแสงเทพสมุทรสีฟ้ากลายเป็นแสงสีฟ้าทองแผ่วพราวแผ่ไปทั่วทุกซอกมุมของด้ามตีศูนย์ยึดไข่มุกวานเป็นหลักในการกลับสู่หัวใจสมุทรอีกครั้งภายใต้แสงระยิบระยับในที่สุดก็กลายเป็นอัญมณีรูปสี่เหลี่ยมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงพร้อมกันยังมีลวดลายบนห่วงตีศูนย์คาดศีรษะมองดูงดงามสมบูรณ์แบบถังซานรู้สึกว่าเขาได้กลายเป็นใจกลางของที่นี่แล้วออร่าอันคุ้นเคยของตีศูนย์เทพสมุทรแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาในทันทีแปดปีกเทพสมุทรที่อยู่บนแผ่นหลังของถังซานกางออกในทันใดหมอกสีฟ้าทองก็ลอยพุ่งไปทั่วร่างของเขา ในขณะที่หมอกยิ่งหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆในที่สุดก็กลายเป็นลำแสงสีฟ้าทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า พลังงานที่พุ่งพล่านและทุกสิ่งที่ตาตึงอยู่ลึกไปในจิตวิญญาณของถังซานหลอมรวมกลายเป็นพลังงานมหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเสียงระเบิดดังกึกก้องวังน้ำวนยักษ์ที่อยู่รายล้อมแท่นวงกลมแต่กระจายออกอย่างฉับพลันพลังงานมหาศาลอย่างหาที่เปรียบไม่ได้กลายเป็นพายุขนาดยักษ์กวาดไปยังแท่นวงกลมเหล่านี้และยังกวาดล่างถังซานและตีศูนย์ตรงหน้าเขาไปด้วยมือขวาค่อยๆยกขึ้นในที่สุดถังซานก็เคลื่อนไหว ในตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดการเคลื่อนไหวของเขาได้อีกแล้วมือขวาอันแข็งแกร่งมือขวาที่สวมเกราะแขนเทพสมุทรถือตีศูนย์เทพสมุทรที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งด้วยความแน่วแน่และทรงพลังในตอนที่ถังซานถือตีศูนย์เทพสมุทรเปลวเพลิงสีฟ้าทองอย่างรุนแรงก็พวยพุ่งจากร่างของเขาขึ้นสู่ท้องฟ้าในตอนนี้ความปั่นป่วนในอากาศดูเหมือนจะสงบลงพริบตาต่อมาตีศูนย์เทพสมุทรสีฟ้าทองอันเจิดจรัสตีศูนย์เทพสมุทรที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งได้ถูกถังซานยกขึ้นเหนือศีรษะชี้ตรงไปยังท้องฟ้าเสียงระเบิดดังกึกก้องแรงดูดมหาศาลปะทุจากทั่วทุกซอกมุมของถังซานลวดลายเกลียวเมฆบนปีกทั้งแปดบนแผ่นหลังของเขาส่องประกายระยิบระยับอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนน้ำทะเลสีทองพุ่งจากทุกทิศทุกทางด้วยความเร็วดุจสายฟ้าเข้าสู่ร่างของถังซานอย่างบ้าคลั่งและแทรกซึมเข้าไปในตีศูนย์เทพสมุทรเปลวเพลิงสีฟ้าทองโอบล้อมรอบกายถังซานวงแหวนวิญญาณวงแล้ววงเล่าค่อยๆพุ่งขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของถังซานเสียงแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความน่าเกรงขามดังขึ้นจากทุกทิศทุกทางบททดสอบเทพสมุทรที่ 9 สำเร็จลุล่วงการสืบทอดตำแหน่งเทพสมุทรสมบูรณ์แบบเทพสมุทรปรากฏกายขึ้นอีกครั้งอายุวงแหวนวิญญาณทุกวงเลื่อนระดับขึ้น 50,000 ปีวงแหวนวิญญาณแต่ละวงที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าของถังซานนั้นงดงามมากงดงามจนน่าตกใจ วงแหวนวิญญาณวงแรกที่ปรากฏขึ้นเป็นสีแดงรอบๆวงแหวนวิญญาณสีแดงนี้มีชั้นสีฟ้าทองแพรวพราวห่อหุ้มอยู่วงที่สองก็เป็นเช่นเดียวกันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆจนกระทั่งวงแหวนวิญญาณวงที่ 9 ทั้งหมดล้วนมีพื้นฐานเป็นสีแดงและล้อมด้วยสีฟ้าทองจนกระทั่งวงแหวนวิญญาณวงสุดท้ายปรากฏขึ้นจึงดูต่างออกไป วงแหวนวิญญาณวงที่10ซึ่งแสดงถึงพลังแห่งเทพเป็นสีน้ำเงินทองสุกสกาวแสนปีทั้งล่างล้วนมีวงแหวนวิญญาณแสนปีในฐานะวิญญาจารย์คนหนึ่งต่อให้ถังซานไม่ใช่เทพวงแหวนวิญญาณทุกวงล้วนมีระดับแสนปีนั้นเป็นเรื่องที่น่าตกตะลึงแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่อาจเชื่อสายตาตัวเองขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็นและลาก่อนเจอกัน EP หน้าครับไม่ต้องระลึกถึง Tang Gui